สวัสดีครับกลับมาพบกับทัศน์แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีหนึ่งสาวสวยนะครับ จะมารีวิวเรื่องของสินค้าตัวหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับ อย่างแรกก่อนเลยต้องแนะนำตัวให้รู้จักเธอก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณไก่น้อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยเล่าปัญหาเรื่องที่เราพบเจอเรื่องความสวยความงามให้ผมฟังแล้วก็ผู้ชมฟังนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ปัญหาใช่ไหมคะว่าสำหรับสำหรับตัวกันนะเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองผิวผิวสีแทนนะคะผิวสองสีแล้วจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่นใจในส่วนของผิวตัวเองแล้วก็อ่าในส่วนของเล็บแล้วกันนะคะ
อืมเล็บนี่เรื่องใหญ่สำหรับคุณผู้หญิงเลย
<laughs> ใช่ เพราะว่าเวลาที่เราจะชอบจับปากกาใช่ไหมคะแล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจบังเอิญว่าตัวเนี้ยเวลาที่คนกันเองค่ะซักผ้าด้วยมือนะคะมือก็จะลอกหนังก็จะลอกออกมาเลยแล้วก็เวลาที่ล้างจานเนี่ยนานๆทีจะทำแต่ว่าแบบมันลอกออกมาเลยอะพี่ทัศน์แล้วมันทำให้เราเราไม่มั่นใจในการที่จะไปทำเล็บที่ร้านด้วยอ่าแล้วก็รู้สึกแบบไม่มั่นใจในการผิวผิวผิวตัวเองผิวแห้งด้วยก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยทั้งคล้ำด้วยนะ
คือต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ผู้หญิงสมัยนี้นะครับ
จริงทีนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะพี่ทัศน์เพราะว่า
อ่า แล้วแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้วิธีการไหนดูแลมาก่อนบ้างไหมฮะ
อ่าเขาบอกว่าให้กินถั่วใช่ไหมคะในส่วนของรู้สึกว่าตัวเองขาดวิตามินไม่ไม่รู้ว่า
ถั่ว ถั่วถั่วอะไรเอ่ย
ถั่วถั่วลิสงอะไรประมาณนี้แล้วก็กินในส่วนของน้ำผลไม้เขาบอกแบบนี้แล้วก็ก็ก็ความเชื่อแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองดีขึ้นเหมือนแบบผิวก็ไม่ได้ไม่ได้ขาวขึ้นเพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์ต้องต้องบอกแบบนี้ก่อน
อ๋อถั่วลิสงนะโอเคอ่า อ่าโอเคเข้าใจผิวจะสว่างกระจ่างใสเท่าที่ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีโอกาสได้ใช้สินค้าตัวหนึ่งของบริษัท Jeunesse Global ก็คือตัว Nara ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่าใช้ไปแล้วเนี่ยเอาอย่างแรกก่อนคือเป็นตัวคอลลาเจนที่ผสมน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไป เรื่องของรสชาติก่อนเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของรสชาติอร่อยไม่อ่าจริงๆแล้วเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าที่จะแบบคอลลาเจนกลัวคำว่าคาวแต่เราได้มาเจอกับตัว NAARA Collagen นะคะบอกเลยว่าทานง่ายเป็นเป็นรสส้มค่ะพี่ทัศน์
รสส้มคืออย่างนี้ตัวนาร่าเนี่ยครับมีจำหน่ายอยู่น่าจะหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้แต่ว่ามันจะมีทั้งเป็นแบบกล่องแล้วก็เป็นแบบกระปุกเดี๋ยวผมมีตัวอย่างอ่าเป็นเป็นแบบกล่องก็จะเป็นแบบนี้อย่างในไทยก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบกระปุกก็จะเป็นอยู่เป็นแบบนี้
ซองเป็นเป็นแบบกล่องแล้วก็แบบ ค่ะ เป็นแบบกระปุกใช่ไหมคะ
อ่าคุณไก่น้อยกินทั้งสองแบบเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าทานง่ายนะครับผสมน้ำแล้วก็
หนึ่งในนี้ค่ะมันจะมันจะมีสกู๊ปประมาณนี้นะคะใช่ค่ะแล้วก็หนึ่งสกู๊ปนะคะช่วงแรกอยากจะทดลองว่าเฮ้ยจะขาวจริงไหมจะใสจริงไหมคือเราเราเน้นเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ไหนกินวันละสองสกู๊ปกินก่อนนอนนะคะกินตอนท้องว่างแล้วก็ตื่นเช้ามาค่ะก็กินอีกหนึ่งสกู๊ปในช่วงของ
เป็นมีสกู๊ปอันนี้เป็นซองเนาะ
สามถึงห้า วันแรกกินแบบนี้
แล้วผลลัพธ์ที่ได้อันนี้คือกินมานานประมาณสัก
จะเข้าสามอาทิตย์แล้วค่ะ
สามอาทิตย์แล้วผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับ
ผลลัพธ์ที่ได้อันนี้ต้องบอกบอกตรงๆแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเฮ้ยเล็บอะ
ใช่คุณเป็นผู้หญิง
<laughs> เล็บแหละรู้สึกแบบเอ้ยมั่นใจแล้วแบบเราเวลาที่เราหักเล็บมาพี่ดามันจะมันจะอ่อนมากตอนนี้
หักเล็บหักเล็บเล่นเหรอครับ
จะเป็นคนที่จิตนิดนึงบางทีว่าเล็บยาวแล้วมันจะอ่อนพี่ทัศน์แล้วก็จะชอบฉีกเล็บตัวเองอันนี้แบบไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋อ อ่าฮะ
บางทีว่ากินกินนาร่าไปเนี่ยจะจะสามอาทิตย์ใช่ไหมคะเล็บที่ตรงเนี้ยมันจะหักไม่ลงสังเกตได้ว่าแข็งมาก
คือเล็บจะแข็งแรงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่เล็บแข็งแรงขึ้นแล้วสิ่งที่ได้ตรงเนี้ยไม่ลอก แล้วตัวตัวผิวหนังตัวเองอะไม่ลอกรู้สึกว่าเฮ้ยซักผ้าเอ้ยมันมันไม่เหมือนเดิมที่เราเคยเป็นมา อันนี้คือสิ่งที่ได้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ได้จริงๆกันแล้วเป็นคนที่ผมร่วงผมบางจริง
อ่าฮะ
แล้วรู้สึกว่าเออมันจะแข็งแรงจริงไหมอ่าเราสังเกตในตอนที่เราสระผม ผมจะไม่ร่วงออกมาตามตามผ้าขนหนูที่เราเช็ดนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยไม่ได้ไดผมมาเลย อันนี้คือผมที่สระช่วงเช้าหรือว่าก่อนนอนก็จะปกติจะฟูแล้วก็จะแห้ง แต่ตอนนี้คือรู้สึกกับตัวเองว่าดีขึ้น สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งผิวลื่น ผิวลื่นคือแบบเออรู้สึกว่าเออฉันค้ำนะแต่ฉันรู้สึกแบบเออฉันฉันมั่นใจว่าผิว
เนียนใสเนียนใสอย่างนี้ดีกว่าก็ถือว่า
ใช่ เอออันนี้คือสิ่งที่ได้
ถือว่าสวยขึ้นเลยล่ะนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจไหม
สวยขึ้น จริงๆแล้วพอใจมากกับตัวนั้นเขาจะสิ่งสำคัญไม่คาวอร่อยทานง่าย
โอเค นะครับก็นี่คือเรื่องราวของคุณไก่น้อยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวกับการใช้สินค้าเรื่องตัวนี้ช่วยเรื่องผมเล็บก็ผิวเป็นหลักที่ผมจับใจความได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าถ้าจะพาไปดูรีวิวสินค้าตัวไหนกับผู้ใช้คนไหนเนี่ยเราต่อคอยติดตามกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ